อยู่ไสเนาะบ่ได้เล่นดนละพี่น้องเอ้ย โอ้บรรยากาศยามค่ำยามคืนครับผมพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม กับดอกมะม่วงเนาะพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม ดอกมะม่วงนี่โอ้ยถึกฝนมารอบนึงครับ ดกเต็มต้นเลยครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผมอยู่ดีไม่แห้งกันเนาะครับเนาะ มีความสุขหลายๆครับผม วันนี้พายาง เลาะสวนเห็ดขอกงัวคำครับผม กับสร้างเพิ่นกำลังเมียนของครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับ ก็ได้ปืนกระบอกหนึงครับผม ถือปืนก่อนนะ โอ้ยยิ่งหนูมือนั่น หาบ่เห็นนะครับผมพี่น้องผม ลูกจักอยู่ไสต้องนำหาเบิ่งลูกแล้วครับผม ต้นนี้ก็ ตอนนี้บกม่วงออกลูกแล้วครับเนาะสวัสดีครับผมพี่เสือเสือใหญ่ครับผมอยู่ดีมีแหงเนาะครับเนาะ อยู่ดีมีแหงมีความสุขหลายๆครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ครับพี่น้องทุกท่านครับผม ตัวนี้ก็เป็นแก้วขมิ้นครับผมแก้วขมิ้นครับพี่น้อง เป็นไงเนาะครับเนาะภาพคมชัดบ่ครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม หวังว่าภาพคือสิคมชัดเนาะครับเนาะ ต้นนี้ก็มาลองกองก้อยครับผม สวัสดีครับ อาจารย์ใหม่ครับผม บ่าวหยองบ่มาบ่บ่าวน้องโอ้บ่าวหยองเพิ่น ไอ เตรียมโตเฮ็ดงานอบตครับผมพอดีเพิ่นเตรียมโตสิไลอบตอยู่ครับผม เพิ่นเก็บตัวอ่านหนังสือนั่นมาครับผม นะครับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพายางรอเบิ่งม่วงกันครับผมแล้วก็ไปหาเบิ่ง หนูกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับยามคืนนะครับเนาะเก็บตัว อยู่สวนกันนี่แหละครับผม จักสิไปทางไหนครับผม ไปบ้านกับบ่มีแนวเฮ็ดเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพี่เสือใหญ่ถอนยังครับผมบ่าวน้องโอ้ย เมดแต่หัวเว้นครับผมพอดีเมดกับสร้างเพิ่นครับพี่น้อง ก็อยู่ว่าสิอยู่เผาทานนี่แหละครับผมพอได้เงินซื้อ แนวแก่แนวถอนกันแน่ครับผม บรรยากาศช่วงนี้ครับ หนาวหนาวร้อนๆนะครับผม เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เตาครับผมเตาเผาบ้านแล้วนะครับผมสวัสดีครับ พี่ใหม่นะครับผมบ่าวน้องไลฟ์สด ปีละครั้ง <laughs> ครับผมครับ เป็นจะได้ครับผมสัตว์บ่ครับผม บรรยากาศนี่สัตว์บ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องมาเบิ่งบกม่วงกันนั่นเด้อครับเด้อ มาเบิ่งบกม่วงไอ้ แปลกแห้งครับผมต้นใหญ่ๆมันบ่ออกหน่วยไหม บกม่วงปลาครับบกม่วงปลา นี่ครับเนี่ย บักม่วงป่าออกหน่วยเสยพี่น้อง เห็นบ่ หนาวบ่ครับผมโอ้สวัสดีครับผมหนาวบ่ครับ ILTH โอเคครับผมโอ้ยนี่ครับผม channel พนเนาะ นี่ครับผมบักม่วงป่านะครับนี่ ดอกกำลังออกเบิ่งครับผมนี่เห็นบ่ แต่ว่าปีนี้บักม่วงป่าต้นนี้ไงบ้านออกดอกได้ครับผม น่า หนาวอยู่ครับน้อยๆครับพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่เด้อครับพี่น้องนี่ต้นนี้ครับต้นบักม่วงป่าคือกันครับผมคนละสายพันธุ์ครับ แต่ช่วงนี้ มีบักม่วงไอ้แก้วมังกรครับผม จากนี้ดอกมันออกมาหน่วยที่พวกกระบงครับผมเดี๋ยวมันเป็นต้นต่อไปแหละครับผม นะครับเนาะ เฮ็ดจะได้ที่ได้ถอนเนาะครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามค่ำยามคืนนะครับเนาะ หาหนูว่างกองเขาไว้ก็บ่เห็นพ่อโต บัดไปหาหนูปากแดงคือยังพ่อดีแท้เนาะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็เหล็กตัดไว้เฮ็ดไอ้โครงสร้างครับผมพี่น้องโครงสร้างไอ้ ขอกงัวเนาะครับเนาะมันบ่พอครับผม โอ้ไอ้ครับผมอยากไปเที่ยวสวนบ่าวน้องโอ้ แล้วโควิดโคหยังพุ่นเนาะครับคือสิได้มาพอนะขาตากันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ สวนแรงแห้งครับผมไอ้ไม่เอ้ย เดี๋ยวกล้วยครับผม นี่ผมงืดต้นนี่ครับผม เป็นบักม่วงพันธุ์ดิบครับผมโอ้ยพ่อแม่ดกครับผมเบิ่งว่า ติดทุกจอเลยครับนี่ ติดให้ทุกจอเลยครับ เขาพากันใส่บงใส่เบ็ดกันอยู่เห็นไฟอยู่ 2-3 ดวงครับผม นี่ครับผมดกอีแม่โอ้ยภาพแล้วครับพี่น้อง เริ่มมั่วเริ่มไล่แล้วครับผม ข้างนอกก็ร้องเพลงกันโอ้ย เจอเธอจับกดจักหน่อยเพิ่นว่า กด แห้งๆให้เธอจำไปเลย จนวันตาย เจอเธอที่ไร ขาสั่นไว้รอเลยพี่น้องนี่พันยังนี่ครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม ระวังกระสือด้วยครับผมบ่าวน้องโอ้ไอ้ไม่ครับผม <laughs> นี่ครับผมมะม่วงนี่ไอ้ไม่โอ้พี่เสือมาตรฐาน เจอเธอที่ไร โอ้ข้างนอกครับผมเขางานกันได้ 2-3 มือแล้วครับผมโอ้ยเมื่อคืนสอดแจงนี่มันเขา มีแห้งไหลคือจะมวนนะครับเนาะ บาร็อกแกตครับผม ตัวนี้เป็นพันธุ์ไอ้ นี้ก็ ล่องจากฮ่องเต้นะครับพี่น้องเขาเอิ้นว่าอย่างเนาะเนาะบักม่วงเนาะครับเนาะ พัน What is it เฮ้ ยิ้มมา อยาก เข้าไป กอด สักโบก เวลาที่เธอหลับไป โอ้ครับพี่น้องนี่ครับผมบรรยากาศมองสวัสดีครับผม อ้ายณัฐวุฒินะครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับผม พี่น้องทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมในช่วงเย็นนี้นะครับเนาะ กับบรรยากาศนะครับเนาะเบิ่งดอกบักม่วงกันครับผม มีแต่ดอกบักม่วงครับพี่น้องให้เบิ่งกันดอก เอียงก็ นี่นะพี่น้อง ดอกก็ครับผม ดอกไอ้ นั่นนะ บอกหวายยักษ์ครับผมบ่ท่านให้เห็นเลยครับผมพี่น้องเลย ครับเนาะนี่บอกหวายยักษ์หลายๆต้นครับผม ครับพี่น้องบรรยากาศว่างเว้งเลยครับผมเขาก็ปิดเพลงปิดยังกันมาแล้วครับผม สวัสดีครับผมอ้ายใหม่ครับผม ผมติดตามบ่าวน้องทุกคลิปครับผมโอ้ย ดีมีแห้งนะครับเด้อครับผม เป็น สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกท่านกันครับผมโอ้ยช่วงนี้ก็ระวังครับผมปลอดภัยไว้ก่อนครับผมเวลาไปไสมาไส สังคมหลายๆครับผม อากาศมันยังหนาวอยู่นะครับผมเดี๋ยวสิเป็นโรคขาอ่อนครับผม โอ้ถักเนาะพี่น้องเนาะ พอได้แก้วอยู่ตัวบกม่วงครับผม น้ำก็เริ่มแล้วครับผม โอ้บางคืนฝันว่าไอ้ งูนะครับผม งูมาเกี่ยวขา แม่นสิมีกิกบ่ครับผม เดี๋ยวยังไปเมียนของทั้งผุนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ยังไปเมียนไอ้มังคอกงูครับ เดี๋ยวจะส่องมึงหนูกันครับผมพอบ่ อุ้ย หมดจังสีมันคือพอเนาะพี่น้องดำคำลืมเลยหาขัวมันนี่ หมดปืนบ่มีลูกนี่นะครับนั่นพี่น้อง อู้ งูเกี่ยวขานี่เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้เบากายซาเวียครับผม เหลืองเลยบ่ครับผมเหลืองเออเหอเลยบ่ครับ ผมยันแต่เหลืองเออเหอนะครับ มันบ่เข้ากองเขาครับผมหนู เสียเมื่อยไปผม เอามาเอาม่วงไปกินนะครับเด้อเพราะได้ไอ้แก้วอยู่ครับนี่ พี่น้องครับผม สวัสดีครับผมไออาดุลบัวนิ่มครับผมทำอะไรบ้าน้องครับผมผ้าเบิ้งบักม่วงครับผมนี่ครับผม จองหอยขม3 โลเด้อครับผมไอใหม่โอ้ ไออาดุลเน่าเนาะครับผมระวังพี่หลอกอะไรเพิ่นว่า โอ้ยขันพี่หลอกผู้หญิงมันก็คืออยู่แล้วครับผม ขัน พ่อเสด็จจับใบหำเลย ขันผู้ใส่กับใบหอยนะครับผม นี่ครับพี่น้องได้กินอยู่ครับผมนี่ โอ้น้ำพริกเนาะครับเนาะ โอ้ยบอกแล้วน้ำลายแตกปากเลยครับพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกปากแห้งพี่น้องเอ้ย บ่าวเอ็มอาทิตย์ ขุมทองกุ๊กรูกุ๊กรู สวัสดีครับผมบ่าวเอ็มครับผมสวัสดีครับผมไออดุลบัวนิ่ม ครับผมไลฟ์สดบ่อยๆในเด้อครับผมนะครับผม ไลฟ์สดให้เบิ่งครับผม มัน เน็ตมันบ่ค่อยแห้งไหมครับอ้ายผมมันเป็นจังไงดอกครับผมเน็ตกาก ช่วงนี้จักเขาเฮ็ดหยังกัน <laughs> เน็ตบ่มีแห้งครับผม อู้ กบตื่นมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งไปเมียนอะไรนะครับผม พาไปเบิ่งดอกไอ้ ซากุระนะครับผมดอกซากุระบานเต็มทุ่ง พี่น้องครับอยู่สวนผมมีเห็นเลยครับผมจะปากเสียงดังนะครับผม มันออกลูกอยู่นี่ครับนี่ ครับผม ไอ้บ่าวไก่ไปหาใต้ผีโพงโอ้ยตายแล้วครับผม โอ้ย ใต้ผีโพงสิบ่ไรสูดดาข่อยบ่ สวัสดีครับไม่ครับผมสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมที่เขามารับชมครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ครับผม สุขสบายทุกผู้ทุกท่านนะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งครับผม สุขสบายทุกผู้ท่านอยู่ดีมีแห้ง ปีละครั้งไลฟ์สดครับผมอ้ายใหม่ครับผมมาลองทำคลิปแบบบ้านๆชอบมากครับผมอ้ายดุลบัวนิ่มครับผมครับ ขอบคุณหลายครับอ้ายครับผมตอนนี้กำลัง เริ่มสีลงโตแล้วครับ พาจอบเบิ่งหนูครับพี่น้อง หนูหน้าในปีนี้ว่าได้กินอยู่ครับผม ว่าหนูปากแดงก็ยังบ่ตกถึงท้องเลยพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใด เก็บแห้งไว้ดีกว่าเนาะครับเนาะ พายังเลาะก่อนครับพี่น้อง โอ้ มันแหลงแห้งแล้วมันบรรยากาศมัน อันนี้เลยพี่น้องเลย โอ้พี่น้องครับผมยังเลาะกระสือสูญพันธุ์บ่าวน้องเอาไปต้ม โอ้โหครับผมไอ้ไม่ครับผมไอเสือ อีเห็นหรือแมวครับผมฮ่าบักม่วงดกนอบ่าวเอ็ม โอ้ยเห็นคือแมวเพิ่นว่า แมวโพงไงแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งขันบ่อเสือ ครับผมสวัสดีครับผมบ่าวเอ็มบักม่วงบ่ เอาจัดไปครับบักม่วงเนาะ บักเผามันเป็นโรคใบ ไอ้ แหล่ๆนี่เฮ็ดจังไดพี่น้อง เห็นไหม ผมใส่เกลือลงไปมันก็เลยหายแน่ละมันไข้แน่ละครับผม แต่มันก็ต้นใหญ่อยู่สูงแล้วครับผมต้มหัวผม ครับเนาะ ดอกกระเดาเริ่มถุงกำลัง มันก็พ่อมีดอกให้อยู่ดอกครับ นี่ ครับกระเดา พอได้ปนอยู่เด้อพี่น้องมาเอาไปปนเด้อครับเด้อ บ่แพงบ่ห่วงบ่หามหรอกครับผม เอ้ผมสิพามามั่งคอกงัวครับผม โอ้ยสิพามาเฮ็ดคอกงัว มันมีแต่หลักฐานนี่ครับผมมันก็หมดเรียบร้อยแล้วมันก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยหมดแต่หัวเว้นนี่เฮ็ดจังไดนี่สิเผาถ่านบ่ครับผม เสียภาษีหอยไปบ่าวน้องครับโอ้ยPUMJA ครับผมพุ่มจา ไอ้พุ่มจานะครับผมโอ้ยยังมันเสียภาษีเลยครับผม มีแต่ไอเสียนี่แหละครับผมภาษีแวตร้อยละ10ร้อยละ20เลยครับผมนี่ว่างโคโลเกเรเลยครับ ผมโอ้ย ผมดูอยู่เพชรบุรีครับผมสวัสดีครับไออดุลครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับไอครับผมนี่ครับ พอดีเป็ดกับซางเพิ่น ก็ได้มาแล้วก็แก๊กซ้ำเลยครับผม ขอกง่วงขอกอย่างวู้นี่เป็นขอกอย่างไรกับสร้างโตดครับผมอาจารย์โตดไงเนาะ ก็ได้แก่กันด้วยครับผมเสาหกต้นนะครับผม เนี่ยพี่น้อง ไปจะได้ครับพี่น้องคือบ่ ระวังโจรถือมีดมาปล้นดอกซะ อีกเด้อครับครับผมไอ้ไม่ครับผม <laughs> โอ้ไม่ของหัวซอยนะครับผม พอมีหมูนะผมมีโจรมาปล้นดอกกระเดานะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คือนี่คาดว่าสินอนหน้าแหละครับผมพี่น้อง เก็บสังกะสีเก็บยังเมียนไว้ นี่ครับผมไปเบิ่งดอกกันก่อนนะพี่น้องมาเบิ่งดอกไอ้ อิหยังก็เขาเอิ้นว่าดอกไอ้อิหยังเนาะเนาะ โอ้ยขัดสิผ้าย่างครับย่านบ่ทั่วถึงครับผม ต้นน้อยๆก็ออกดอกไอ้เด็กแซวเลยครับผมพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เขาเรียกว่าต้นมะม่วงพี่น้องนี่มะม่วงสามฤดูครับนี่สามฤดูครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ครับกระสือสูญพันธุ์แน่ครับผมโอ้ยเห็นแมวครับผมบ่าวเอ็มครับผมไออดุลครับ ไอใหม่นะครับผมไอบ่าวไก่ซาเวียสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกท่าน นี่ครับผมซากุระปอเทืองพี่น้อง แต่ว่าผมก็งึดอยู่ครับผมมันดีอย่างหนึ่งครับพี่น้อง มันดีอย่างหนึ่งคือว่าหญ้ามันบ่ค่อยเกิดไหมครับ พอดีปลูกเราก็เป็นปุ๋ยให้น้ำนอบเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับผม สำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผม โชคดี สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ถือหวยถือเบอร์กันครับผมถ้าเล่นเลขการเฮ็ดงานขอให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เด้อครับเด้อคันสิไปคุยสาว จมคาถา แล้วรูปผมสามเทื่อก็ให้ได้บีหายครับผม บีหายกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม อ้ายใหม่ ย่านผีโพงครับผม ไอ้พลพันธ์ครับผมโอ้ทำไมมืดจัง ไม่กลัวเลยครับผมโอ้ครับผมชินแล้วครับผม อยู่ในความมืดครับผม จนชินชาแล้วครับ พอดีเน็บแอลมาอยู่ครับผมแต่ว่า ข้าแต่ดีเขาที่โจมตีมาข้างหลังครับผม เน็บอายเอ้ย แต่ว่า ตามรักเลยว่าเสียกัญชามาปลูกเลยครับผมนี่มันสิคือบ่พี่น้อง เฮ้ยครับพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องอายเล่าทวงมาแล้วว่าบ่ยานบ่ดึกแท้ครับ จะได้ก็อยู่ดีมีแห้งนะครับโอ้พี่น้องเด้อสุขูตันครับผม นอนหลับก็ให้ได้เงินมือนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน ตื่นขึ้นมาก็ให้อยู่ดีมีแห้งครับผมทั้ง ตัวพี่น้องเองแล้วก็ครอบครัวอยู่ดีมีความสุขกันครับผม ให้ ไปใส่กะแคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกผู้ทุกท่านครับผมบ่น้องกะเฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่แหละพี่น้องเออ เอาพี่น้องเอาครับผม อยู่ดีมีแห้งครับผม ดีๆกัญชาชอบครับผมอ้ายพลพันธ์ครับผมครับ เอาครับผมครับเอาครับพี่น้องเอา พอหอมปากหอมคอนะครับพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งครับผม ร่ำรวยร่ำรวยกันครับผม เดินทางไปใส่มาใส่กะปลอดภัยทุกผู้ทุกท่านครับผม คิดสิ่งใดกะสมปรารถนาดังใจหมายทุกอย่างทุกประการ อายุวันนะสุขังพลัง โอ้ยเบาไกลครับผมนั่งหยอดปุ๋ยมองนี่ละ ครับผมพี่น้องอ่ะ ปิดถ่ายกันครับขอกง่วงห่างครับ แล้วก็แล้วไปส่วนน้อยนะครับเนาะ ได้หลายเติบอยู่ครับผม เห็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้องเห็ดหมองเก็บเพื่อนนะครับผม โอเคครับผม